ได้ตัวเล็ก อะไรนะ อยากเห็นฟอร์ดมีกล้ามได้ตัวไม่เล็กกว่าพี่เขามาก <laughs> ผมกำลังพยายามอยู่ครับ ทุกวันนี้ผมก็เล่นแล้วเนี่ย ผมเล่นได้2 วันแล้ว <laughs> เล่นได้2 วันแล้วครับ เดี๋ยวจะซื้อของไปเล่นที่นั่นแหละ เป็นคนที่เล่นแล้วแบบ เจ็บอะ เล่นแล้วมันเจ็บ แล้วก็กินไม่พอ เป็นคนกินน้อยด้วย กินเยอะแต่ไม่อ้วน จะพยายามนะครับ รอเลยขอเวลา1 ปี โอเคครับ
เปิดไฟหน่อย
ต้องกินโปรตีนด้วยใช่ แล้วเป็นคนแบบแพ้ง่ายอะทุกคนเข้าใจไหม กินโปรตีนก็แพ้ สิวขึ้นทีนี้ <laughs> กินพวกยาอะไรอย่างงี้ก็แพ้ พวกไอ้แบบ วิตามินอะไรอย่างงี้ก็แพ้ ก็ขึ้นอีก งงเหมือนกัน ตั้งแต่เด็กละ มันแบบกินแล้วมันรู้สึกได้อะว่าแบบ มันขึ้นอะ อกไก่เหรอ เออ อกไก่ก็ดีครับ ผมยาวเร็วมาก ผมรักคุณ ผมรักคุณมาก <laughs> ผมยาวเร็วมาก ผมรักคุณมาก FC สวัสดีค่ะน้องฟอร์ด สวัสดีครับ ทุกคนสั่งหมูก่อนเร็วๆ สั่งหมูไปสั่งหมูให้ก่อน มันมีหลายตัวนะ ใช่ครับ มันมีหลายตัวครับ ผมว่ากินอันที่ดีที่สุดอะ ตอนนั้นอะ แล้วก็แบบก็ขึ้นเยอะเลย ขายเสื้อไหม วันนี้ยังครับ พรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ผมต้องแพ็คหมู แพ็คหมู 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 ช่วยสั่งหมูหน่อย ช่วยสั่งหมูหน่อยครับ อะไร
ฮะ
อะไร
กูเหนื่อย
ไข่ต้ม อกไก่ เออ ดีเหมือนกัน เหมือนเด็กมัธยมเลย จริงเหรอ งั้นจะตัดทรงนี้เลย ไว้ทรงนี้เลยดีไหม ไว้ทรงนี้เลยดีไหมทุกคน สวัสดีค่ะทิศ สวัสดีครับพี่ข้าวฟ่าง สวัสดีค่ะลูกทิศ สวัสดีครับแม่ทิศแดง <laughs> น้องแดง น้องแดง เดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรกินแล้ว ตอนนี้ก็ 18:34 น.แล้ว จะต้องไปแบบหาอะไรกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวดึกมันจะไม่มีอะไรกินแล้ว ต้องออกไปซื้อก่อน ว่าจะให้ดูแทนไม่ให้ดูละ เดี๋ยวมันปลิว เพราะว่าแบบ ไม่ได้ใส่เสื้อ ทรงนี้ก็เท่ผมยาวก็หล่อจ้าไว้ยาวเลยโอเค ทุกคนคุยกันได้นะคุยกันได้สอบถามผมได้เลยไปจันทบุรีวันไหนลูกผมไปวันที่8ครับที่8เอ้ย 50% แล้วเว้ย อุ้ยแม่แดงส่งของขวัญให้ด้วย ได้กี่ออเดอร์แล้วคะตอนนี้ได้200กว่าเองครับ200กว่าเอง ทุกคนผมได้200กว่าผมก็ไม่ได้เยอะหรอกนะหักต้นทุนไปก็เกือบเกินครึ่งละ ให้ผมได้กำไรหน่อยไป บ้านไหนอ่ะเขาส่งบ้านไหนอ่ะ มีใครสั่งของไหม ไม่มี
บ้านเลขที่อะไรครับผม 99 102ไหมพี่ 99/102ไหมครับ ไม่ใครสั่งไหม
อ้าวแปมมา แปมมาแปมมา พอดีเลย
เอ้ยเจ้าขอฝากโอนค่านี้หน่อยวะเนี่ย
ค่าอะไร
ค่ารักษาโ
อ้าวใครมาส่ง ฮะ ใครมาส่ง โอ้ย creator
ลืมถ่ายคลิป
creator <laughs> creator แปมมาแปมเอาของมาให้ <laughs> ไลฟ์สดอยู่เด้ ไลฟ์สดอยู่ ฟิล์มนี่บ้านว่าง ฟิล์ม บ้านตรงนี้ว่าง เหรอ เท่าไหร่ เขาเท่าไหร่ ฟิล์มเท่าไหร่ ฮะ เกินเท่าไหร่ฟิล์ม
ก่อน
สแกนอะไร
ค่าครับ
อ๋ออ่ะสแกน
เอาวันนี้
ของไม่เหนื่อยดิ
แด้
ฮะ
ก่อนก็ค่ะ
<laughs> อุ้ยขอบคุณเจ้า
อันนี้เอามาถ่ายด้วย
อะไรนะ อ๋อเอามาถ่ายด้วย
เนี่ย
เอามาเดียวนี้
มีสองอันไม่ใช่หรอ
มีสองอัน creator ทุกคนฝากติดตามช่อง creator ฟิล์มด้วยนะเพราะว่าเขาแบบจะถ่ายยายลงตลอดเลยทุกวันนี้ <laughs> ไหนคือไหม ได้ฮะ ยังเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินอยู่ นี่ แวนจะไปไหนต่อด้วยนี่
ไม่มีใคร
หาอะไรกินที่ไหนไปด้วยวะ
แกส่งอันนี้ให้มา
อะไรไหน คืออะไร ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรหรอกจะไปนี่ไปหาอะไรกินนี่ เดี๋ยวมาเด้อ นี่ อู้เกือบลืม เอาเองจะไปนี่เหรอ เองจะกินอะไร
ฟิล์มเกินมากก่อน
<laughs> ไปทุกคนเจอกันเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินละ
ก็
ฮะ
ตามช่องน้องฟิล์มด้วย
ฝากช่องน้องฟิล์มด้วย <laughs> ฝากช่อง creator ด้วย